ตะกี้มันสิเป็นขัวไม้แม่นบ่ค่ะ
หัวไม้
อ๋อ
นักเรียนก็เอาไม้มาบอกกับคุณครูเป็นภาพมาเลย
เพิ่นสิย่างมาบิณฑบาตเพิ่นก็สิไต่ขัวมาบ่ค่ะ
คนทางนั้นก็มา เรื่องทางนี้ครับ
อ๋อ
บ้านหลังที่บ้านนั้นต้องไปขอเรียนบ้านของบ้าน
อันข้างนั้นสิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งสิบ่ค่ะ
น้องแค้นถัดไปน้องฮี่ครับน้องฮี่กับน้องโน่น้องดูนบัญยามเขาเรื่องไหนครับ
อ๋อ
มาเจทางใดล่ะ
มาแต่ในเมืองนี่ล่ะค่ะ
ในเมืองกับวัดนั่นล่ะวัดเจียววัดนั่น
เห็นเห็นอันอยู่ในอันนั้นนะก็เลยอยากมาเบิ่ง
ไอ้เบื้องมันบ่งามมันต้องมาหลัง เขาเขียวหรือตักบาตรเทโวออกพรรษาหลังออกพรรษามือหนึ่งครับ
บ่ค่ะ
แบบว่าเขากำลังสิออก
แต่นี่ก็งามอยู่เดะล่ะเนาะเขียวเขียวแต่ว่าเขาก็สิงามกว่านี้ติละตอนนั้นเนาะ
ท่านตักบาตรเทโวก็ดีเขากำลัง แก่เสียง
อ๋อ
แต่ก่อนมันกับปลูกก่อนปีนั่ง นั่งเท้าไทยมา เดินทายดูนั่นนะครับ
อ๋อ น่ะออกไปนี่นั่นล่ะเห็น <laughs> ก็เลยว่าเอ้าคืองามแท้
ผู้ว่าสุรพลเอานั่งเท้าไทยสี่สิบคนมานี่ครับ
โอ้
ตอนเพิ่นเป็นประกวดอันนั้นมิสแกรนด์
มาเสียกินกันยังเนาะ เขาตนมาเขามาเมืองบุญได้หรอครับ
อ่า
สามที่ที่พ้นทั่วประเทศมาเก็บตัวเมืองบุญ
อืมแม่นปีนั้น
ปีง่ายสุรพลนี่นะครับ
ก็เลยเป็นก็เลยซื้อเพิ่นว่าขัวน้อยเนาะ
มันควรหน่อยที่โดนแล้วครับ
อ๋อซื้อเพิ่นขัวน้อยแต่แต่อดีตมาแล้วเนาะบัดนี้ก็เลยมาสร้างเป็นสะพานปูนใส่จากสะพานไม้เนาะ
เป็นสะพานปูนเป็นเฮ็ด แรกๆเป็นไปเฮ็ด เป็นเฮ็ดโรงงานขายขนมยุงเจเป็นลำเป็นรวยเป็นเฮ็ดมูมาเฮ็ดเป็นฮอตลานั่นนะครับ
โอ
รุ่นแรกนี่
้
ตัวนั้นก็เป็นไม้เป็นที่จากนี่ไปที่สองเป็นกระขอมูมาอีกกระต่อไปวางแยกนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ผู้ใดอันริเริ่มอันเฮ็ดยกปูนนี่ค่ะ
เป็นไป ก็ผู้ไปเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดขนมยุงเทพครับเป็นได้ผัวคนจีน
อืม
ปีสองไหนเรามันมีประวัติอยู่ผมอ่านมาแต่ประวัติแต่ก่อนมันก็ติดอยู่นี่
บ่คะ
ก็แกหนีวัด
ก็แค่นี้เบิด เออ จากขัวใหม่เนาะบัดตานี่เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาสร้างเป็นขัว
เต้นี่เพราะมันเต้นี่เขายังมามีผมเนี่ยเป็นคนปลูกคนเฮ็ดคนมาตัดดูแลอยู่นี่
โอ้
แต่ก่อนมันจะมีอย่างมีตุกกงไส้ตัวหนึ่งอยู่นี่
ปลูกใส่ตอนหนึ่ง
ต้นไม้ก็มีอย่างเรามาไว้มาไว้ก็จะเบิ่ง
อ
ผมปืลูกปีกายนะครับก่อนออกพรรษา
ม อืม
ก็จะว่านักมันบ่ได้มาสองมือ เขาไปถ่ายรูปข้างในเหยียบพวกไม้ผู้บ่าวผู้สาวมากอดกันอยู่นี่
โอ้ย
แต่นายก็เลยว่าคือบ่เสื่องกันใส่รถก็จะบอกมันอยู่
โอ้ย
เบิดความเบา
บ่เขาเว้า